สวัสดีครับ วันนี้ก็พาน้องสีกับคุณแม่น้องสีนะครับมาที่ไหน
ส่วนคาเฟ่
<laughs> คาเฟ่ใช่ไหมอ่าและชื่อคาเฟ่ว่าอะไรลูก
กลางสวนคาเฟ่
กลางสวนคาเฟ่ใช่ไหมอ่ะโอเคเดี๋ยวเข้าตรงนู้นลูกป่ะหนูตรงนู้นตรงนู้นอ่ะป่ะโอ้ท่านผู้ชมครับ ดูครับอันนี้คือในส่วนของด้านหน้านะครับ วิวสวยมากครับมี มีต้นไม้และดอกไม้นะครับสวยงามมากเลยครับ
มีป้ายแล้วก็มีต้นไม้ดอกไม้อะไรเต็มเลย
อ่าโหน้องสี่ present เลยนะเนี้ยอ่ะโอเค โอ้ท่านผู้ชมครับมีดอกไม้ด้วย ร่มรื่นมากๆเลยครับ อะไรนะลูก
คาเฟ่
อ๋อนี่คือทางเข้าใช่ไหมลูก ว้าวโอ้โหท่านผู้ชมครับอันนี้คือบรรยากาศครับ สุดยอดมากๆเลยครับ
ที่ชอบแบบริมวิวดอกไม้
อ่าฮะโอ้โห เฮ้ยอันนี้คือโต๊ะไม้นี่สวยมากเลยอ่ะ โอ้โหคลาสสิกมากเลยลูกนี่นี่ดูดิดูนี่นี่
เหมือน
อ๋อเหรอโอ้ นี่ใครเนี่ยเออคุณแม่น้องซีนะครับโอ้โหท่านผู้ชมครับอันนี้ครับอาซีนี่อะไรนี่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  นี่ท่านผู้ชม
นาข้าวค่ะทุกคน
นาข้าวครับคาเฟ่ของเรามีนาข้าวด้วยโอ้โห สุดยอดมากครับเขากำลังดำนะครับ งามมากเลย
ก็มีนะคะทุกคน
อ่าตรงไหนลูกตรงไหนลูกอ่ะป้าเดี๋ยวเราเดินไปชมสักหน่อยป้า ครับเดี๋ยวให้น้องซีครับเดินชมสักหน่อยป้า โอเคระวังนะลูกนะทางต่างระดับโลกโหดูครับพี่แม่ที่นั่งเขา โอ้โหคลาสสิกมากๆเลยป้า
ถ้าเอาไปไว้ข้างในคงจะดี
อ่านี่ครับโอ้โหอันนี้คือต้นอะไรไม่แน่ใจนะครับเดี๋ยวครับ โอ้โหดอกสวยมากเลย อ่ะลูกเนาะ อ่า โอ้โหท่านผู้ชมครับมีกล้วยด้วยนี่ครับใครไม่เคยเห็นกล้วยนะครับนี่ครับจะถ่ายให้ดู อะไรลูก น้ำพุใช่ไหมลูกไหนครับท่านผู้ชม ว้าวมีน้ำพุด้วยปะโอ้โหตรงนี้ครับแหมอากาศดีมากๆครับ ปะ
ที่กด
เดินไปครับโอ้โหนะครับอันนี้คือต้นอะไรในลูกเนี่ยเฮ้ยสีเหลืองวะ สวยลูก เออมันคือต้นอะไรไม่แน่ใจครับไหนไหน เฮ้ยรังนก <laughs> ใช่ไหม โอ้ปะปะปะ
ไปถ่ายรูปกัน
โอเคครับเดี๋ยวให้สีครับ เดินชมนี่อะไรลูกนี่อะไรนี่อะไรนี่อะไรนี่
ต้นกล้วย
ไม่ใช่ขนุนนะอ่านี่ครับมีขนุนด้วยมีกล้วยแล้วมีอะไรอีกลูกนี่นี่อะไรเนี่ย
ต้นมะพร้าว
ฮะ มะพร้าวใช่ไหมนี่นี่โอ้โหดูเขากำลังทำการปลูก มะม่วงใหม่ด้วยโอ้โหนี่ครับนี่ครับมีมะม่วงมีขนุน อะไรนะตรงนู้นอาจจะเป็นส้มเนาะนั่นน่ะตรงนั้นส้มโอ้โห
เดี๋ยวน้องอาชีจะพาไปตรงนู้น
ปะ อ่าป่ะป่ะป่ะนะครับโอ้โหอากาศดีมากครับตอนนี้ครับช่วงเช้าๆเนาะ โอ้โหมาเที่ยวคาเฟ่กันโอ้โหระวังนะลูกนะระวังระวังนี่นะครับ จ้า
ขึ้นเลยค่ะคุณพ่อ
ว้าว เฮ้ยนี่คืออะไรนะคือรังนก ใช่ไหมลูก คือนั่งได้ไหม โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวไหนนะ
ตรงนี้ได้นะคะ
อ่า นี่สวยมากเลยคือไฮไลท์อยู่ตรงนี้ลูกเนี่ยคือโอ้โห
ใช่
คือบรรยากาศแบบ
นาข้าว
นึกถึงอยู่ที่อะไร
ที่
ฮะ
นครสวรรค์
อ่า อยู่ที่นครสวรรค์เราเลยเนาะนี่นะ โอ้โห ดูครับท่านผู้ชมครับ โอเคครับเดี๋ยวคุณพ่อของน้องซีครับจะทำการสไลด์ให้ดูนะครับ
เดี๋ยวต่อไปน้องแอซีก็จะมีไร่
นี่ครับ อากาศดีมากครับ นาข้าว โอ้โห อีกหน่อยครับ ตรงนี้ครับมันจะเขียวใช่ไหมลูก อ่า มันจะเขียวเสร็จแล้วมันก็จะออกรวงให้เราเห็นใช่ไหมลูก โอ้โห สวยมากๆ เฮ้ย นู่นนะครับ ท่านผู้ชมคือต้นตาล ว้าว มีต้นตาลด้วยสี่ต้นใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
อ๋อ อากาศดีไหมลูก
อากาศดีมากเลยค่ะ
อ่ะปะ เดี๋ยวเราไปหาคุณแม่ลูก โห ดูโต๊ะ โต๊ะไม้อะไรเนี่ย เอ้ย ไม่ใช่โต๊ะไม้เดี๋ยวโต๊ะปูนใช่ไหมลูก โอ้โห สวยงามมาก
ทำเป็นลายไม้
จ้าจ้าจ้าโอเค โอ้โห ท่านผู้ชมครับ ดูโคมไฟเขาทำคลาสสิกมากๆเลยครับ นี่ครับ โอ้โห โคมไฟสวยงามมากครับ โคมไฟนะครับ สวยงามมากเลย โอเคไหม
มีพัดลมด้วย
อ่า แทนแทนมาแล้วครับ เมนูของวันนี้นะครับ ที่กลางสวนคาเฟ่ของเรานะครับ มีเมนูอะไรบ้างนะครับท่านผู้ชมครับนี่ครับ อันนี้คือผัดกะเพราอะไรนะลูก
กะเพราไก่
อันนี้คือผัดกะเพราไก่ไข่ดาวเนาะ โอ้โห มีสลัดแล้วก็มีแตงกวาด้วยนะครับ อื้อหือ น้ำลายสอมากเลย อันนี้ของคุณแม่คืออะไร
ผัดมาม่าขี้เมา
คือผัดมาม่าขี้เมานะครับ ของน้องอาซีนะ
ไข่เจียวค่ะ
ไข่เจียวกรอบๆใช่ไหมลูก โอ้โห แล้วก็มีข้าวแล้วก็มีสลัดผักใช่ไหม แล้วก็มีแตงกวาสามชิ้น แล้วก็น้ำอะไรเนี่ยแม่ อ่าฮะ
น้ำมะนาว
มะนาวโซดา
น้ำมะนาวโซดาใช่ไหม แล้วของคุณแม่อะไรเนี่ย มีอะไรเนี่ย
สตรอเบอรี่โซดา
อ่าฮะ
สตรอเบอรี่โซดา
อ่า สตรอเบอรี่โซดา แล้วของคุณพ่ออะไร
เอ้ยลิ้นจี่โซดา
อ่ะ โอเค ลิ้นจี่โซดา อันนี้ของคุณพ่ออะไรเนี่ย
โกโก้
เฮ้ย มันหายไปไหนเยอะเลยนะ <laughs> อาซี โอเค ไม่เป็นไรลูก อันนี้คือโกโก้นะคะ โอเค อ่า นะครับ ท่านผู้ชมครับ นี่ครับ อื้อหือ อีกหน่อยครับ ชอบบรรยากาศมากครับ มีทุ่งนาด้วย โอ้โห สดชื่นมากครับ คาเฟ่ อ่ะ โอเค เดี๋ยวให้คุณแม่น้องซีนะครับ มารับประทานอาหารเช้าก่อนนะ โอเคไหมลูก โอเคค่ะ โอ้ ท่านผู้ชมครับ หลังจากที่เรารับประทานอาหารเสร็จแล้วก็พาน้องซีครับเดินรอบนะครับ ดูครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสระนะครับ มีน้ำพุด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับ อ่า ตรงนี้ก็จะเป็นร้านคาเฟ่ครับ อันนี้คือสะพานเดินนะครับ รอบคาเฟ่นะครับ ก็จะมีในส่วนของที่นั่งด้วยครับ นี่ครับ ว้าว สวยงามนะครับ บรรยากาศดีมากครับ สะพานก็มีหลังคาด้วยนะครับ หลังคากันแดดกันฝนนะครับ อ่ะ น้อง RC หายไปไหนแล้วครับ นู่นนะครับ เข้าไปในร้านนะครับ น้อง RC นี่ครับ โอ้ดูอันนี้คือที่นั่งนะครับ สวยงามนะครับ นี่นะครับ โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปหาน้องซีกันเลยดีกว่านะครับเอ๊ะหายไปไหนแล้วครับ น้องซี อ๋อ ออกไปข้างนอก มาเราก็เดินออกมาข้างนอกอีกรอบนึงนะครับ โอเคนะครับ หลังจากที่เรากินข้าวกันเสร็จแล้วใช่ไหมลูก แล้วเราก็เดินรอบคาเฟ่ใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
เห็นอะไรบ้างวันนี้
วันนี้เห็นไร่นาเห็นที่อะไรหมดเลย
เห็นนาข้าวใช่ไหมลูก โอ้โห แล้วก็เห็นอะไรเยอะแยะมากมายครับ มีสระน้ำด้วยครับฝั่งนู้นนะครับ ก็ถือว่าสนุกสนานนะครับ ลมนะครับ พัดแรงเย็นสดชื่นมากๆครับ สูดอากาศบริสุทธิ์นะครับ นี่ครับท่านผู้ชมครับทุ่งนานะครับ นี่ครับว่า ก็ชิวๆนะครับ วันนี้ครับพาน้อง RC กับคุณแม่นะครับ มารับประทานอาหารนะครับ ที่คาเฟ่นะลูกเนาะโอเคไหมลูก เดี๋ยวเราก็จะเดินทางกลับบ้านกันแล้วเนาะโอเคไหมสนุกไหมวันนี้
สนุกมากค่ะ
อ่าโอเค สวัสดีค่ะ สวัสดีครับแค่นี้นะครับบ๊ายบาย แม่สวัสดีค่ะบ๊ายบายโอเค